ครับต่อไปเป็นการนำเสนอทฤษฎีในรายวิชาของอาจารย์ดอกเตอร์ชวลิตจงเกตกรนะครับ ซึ่งจะเสนอทฤษฎีนะของ Maslow เขาทฤษฎีของ Maslow ได้กล่าวไว้ว่า มีแนวคิดของความต้องการของมนุษย์ว่า ไม่มีที่สิ้นสุด โดยจะเริ่มจากความต้องการจากขั้นต่ำไปหาความต้องการที่สูง เขาได้แบ่งระดับความต้องการของมนุษย์ออกเป็น ห้าระดับ ระดับที่หนึ่งความต้องการทางด้านด้านร่างกาย นั้นหมายความว่ามนุษย์เรานั้นต้องการปัจจัยสี่นะมีเครื่องนุ่งห่ม หมายความว่าอยากจะมีเครื่องแต่งกายที่สวย อยากจะมีความอบอุ่นนะทางกายเป็นต้น ระดับที่สองความต้องการความปลอดภัย บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยการทำงานก็ดีการดำรงชีวิตอยู่ก็ดี อยากมีความปลอดภัย เช่นอยากอยู่ในห้องพักหรือสถานที่เราพักมีความปลอดภัย หมายความว่าอยู่อย่างสงบ หรืออีกคำว่ามีความมั่นคงกับชีวิต คือนอนไม่ทุกข์นะทำงานก็ไม่ทุกข์ มีความปลอดภัย มีความสะดวกกับชีวิตของการทำงาน ระดับที่สามความต้องการทางสังคม มนุษย์ทุกคนอยากจะเป็นที่ยอมรับของสังคม เช่นผู้นำก็ดี อยากจะเป็นที่ยอมรับของผู้ของสังคม อยากให้สังคมนั้นให้เกียรติ ให้ความนับถือเป็นต้นก็ดี ระดับที่สี่ความต้องการชื่อเสียง นี่ก็เช่นกัน เพราะมนุษย์ทุกคนเมื่อทำงานแล้วเมื่อมีชีวิตอยู่ ก็อยากมีชื่อเสียง เช่นเป็นผู้บังคับบัญชาก็อยากมีชื่อเสียงกับผู้อยู่ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา แม้แต่หัวหน้าวิชาชีพหรืออะไรก็ดี ทำงานแล้วอยากมีชื่อเสียงไปในทางที่ดี อยากมีชื่อเสียงไปในทางที่ถูกต้อง ครับและระดับสุดท้าย ความต้องการความสำเร็จ ครับมนุษย์ทุกคนนั้นต้องการความสำเร็จของชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ใน ฐานะอะไร อาชีพอะไรก็ดี ต้องการความสำเร็จของชีวิต อยากมีชีวิตที่สำเร็จ เรียนแล้วก็อยากสำเร็จ ทำงานแล้วก็อยากไปสู่ปุ่งเป้าหมายที่สำเร็จ มีครอบครัวก็อยากมีครอบครัวที่มีความอุ่นและมีความเสร็จ ความสำเร็จในชีวิตครอบครัวครับ ก็ขอเสนอทฤษฎีของ Maslow นะในรายวิชาของอาจารย์ด็อกเตอร์ <coughs> ชาวลิตจงเกตการจงเกตกรไว้เพียงเท่านี้ครับ